สวัสดีลูกค้าตู้แช่ S-Cool ฮ้ายขอแนะนำขั้นตอนการติดตั้งและการใช้งานเบื้องต้นครับ อันดับแรกลูกค้าควรติดตั้งตู้แช่หื้อห่างจากกายพื้นที่ผนังด้านหลังประมาณ 30 เซนติเมตร พื้นที่ผนังด้านบนประมาณ 70 เซนติเมตร ข้อ 2 กรณีตู้แช่บ่เย็น ลูกค้าสามารถเป่าฝุ่นคอยร้อนจากด้านหลังตู้แช่อย่างน้อยเดือนละสองครั้ง ข้อ 3 กรณีตู้แช่เกิดฝ้าหรือหยดน้ำเกาะบริเวณกระจก ควรย้ายจุดติดตั้งที่มีความชื้นสูง เพื่อลดโอกาสการเกิดลักษณะดังกล่าว ข้อ 4 กรณีตู้แช่มีปัญหา สามารถโทรสอบถามกับฝ่ายช่างเซอร์วิสของเราได้ที่หมายเลข 0992892245 ในเวลาทำการจันทร์ถึงเสาร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือแจ้งปัญหาผ่านช่องทางเฟซบุ๊ก S-Cool บริษัทศรีสุรีคูลิ่ง จำกัด ตลอด 24 ชั่วโมงครับ